เชิญไป10รอบแล้วไม่รับ10รอบเลยอะ
เชิญมาใหม่เชิญมาใหม่
โอ้
โอ้โหเกินเกินเกินกูอัดคลิปไว้เลยหลักฐานคาตาไอ้เหี้ยหลักฐานคาตา โอเคโอเคไอ้เหี้ยแม่งมันไม่เข้ามากดเลยกดเลย
สวัสดีครับผมไมเมดเนต
ไอ้เอ็น
ไม่
แม่งหน้าโคตรหล่อไอ้เหี้ยแม่งกูเจอคนในเกมที่กูไล่หม้อมันหมดเลยเฮ้ยวันนี้ลูกสาว แล้วก็
โอ้ยเหี้ยคนลุก
โอ้ยกระตุกมากอ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมมันกระตุกอยู่วะ เฮ้ยเอาไอ้ข้อความเข้า เฮ้ยแม่งข้อความเข้าแล้วแม่งขึ้นนี้ด้วยโคตรเท่เลย
เด็กเลย
อย่าคิดมากอย่าคิด
เฮ้ย เล็งเล็ง
เหี้ย เกิดทำตัวเองตายนะ
แต่ครับผมเลยเมื่อกี้ เฮ้ย
เล่นได้ได้ครับเล่นได้ได้ครับ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงโคตรวุ่นวายกันเลยเว้ยแบบ
เบรอ
มึงจะไปไหนไอ้เหี้ยไปจะไปไหน ไปไหน ไอ้กูเอากูล้างแค้นให้แล้วเพื่อนกูล้างแค้นให้แล้ว เฮ้ยปราณรูปแบบที่หนึ่งปราณสายฟ้า เอ้ยอย่าลากูไอ้ เหี้ยกูเห็นแบบเมื่อกี้แบบมันเหี้ยมากไอ้เหี้ยวิ่งมาต่อยเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายตายตาย
เอาดิ เหี้ยดูมีตัวโดนลูกหลง มีตัวโดนลูกหลง เกิดใหม่ไปสัตว์ไม่ไงเกิดใหม่เฮ้ยกูขอเฮ้ยกูขอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กูก็ด่า
มาดิมาดิมาดิ
กูเลยกูหลับ
เฮ้ย
ร้องไห้
เฮ้ยมันจะตายแล้วอย่าเฮ้ย กูได้คอนคิวเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมาอีกตัวนึงอีกตัวนึงมามึงเข้ามามึงเข้ามา
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
That's unbearable shame.
หัวแล้วคำสาป
อ่ะบินร้องไห้ไม่สนใจกูเลยเหี้ย
กลับมันละ
จบแล้วเล่นด้วยได้ไหมคะ
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะครับได้ครับเสีย
ได้ครับ
นะครับนะครับเสีย
เฮ้ยมันมาเป็นคู่เว้ย
ตาวันนี้แบบที่หนึ่ง
เฮ้ยโอ้ย
ตาวันนี้แบบที่หนึ่งมาแล้ว
ไอ้ยโดนนัดเล็กๆเรียบร้อยเกิดใหม่
ตีคิดคนอะไรกันเลยกูตีตายแล้วนี่ตีคิดตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียมึงดูเลือดมึงดูเลือดของตูเลนแบบไอ้ลิงทุบแบบกูว่าลิงน่าจะแบบทำหน้าแบบรามากอะคือมันไม่ตายอะเลือดมันแบบไม่เหลือ ไอ้เหี้ยไม่เหลือเลยเว้ยเลือดมันอะ รู้มันรู้มันรู้มันเรามีเยอะกว่าเราหมานมูเราหมานมูกูล็อกกูล็อกกูล็อก ไอ้เหี้ยแล้วกูตายได้ไงวะ
สามหลอด
ยอนตายด้วยอ่ะ
โง่เลยล่ะเบื่อ
Enemy double.